กระบะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเลยผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถเดิมๆเลยนะคะ ภายในนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารตัวท็อปแบบนี้เขามีแอร์หลังมาให้ด้วยพื้นที่กว้างขวางออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ใครมองหากระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ แบรนด์รองที่น่าใช้งาน แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มารีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่ให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ ขอรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ใครมองหากระบะไว้ใช้งานอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Nissan Navara นะคะ Black Edition สี่ ประตู สองจุดห้า อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ คุณลูกค้าทักมาหาพิงด่วนเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ห้ามพลาด ออปชั่นเขาจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ตัวท็อปอีกด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็รูปลักษณะนะคะ โครงสร้างของตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้นิสสันนะคะ ทะเบียนนี้เลย สามศูนย์สองเก้า ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้านะคะ ในส่วนของยางคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะเขาจะได้เป็นล้อแม็กมาให้นะคะ แม็กสีดำแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะได้คันนี้ได้ยางปี สองพันสิบแปด มาให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปยางในส่วนของยางปีใหม่ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อม ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ คุณลูกค้าติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ คันนี้มีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาติดกล้องรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ ภายในกันบ้าง ภายในนะคะ คันนี้ได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตหรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ ปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลหน้าๆของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ โครงสร้างโครงสารตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่าสำหรับคันนี้หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนมาให้นะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าเต็มเต็มแน่นอนนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะมีมาให้นะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็รับสายได้นะคะ คุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะคะ ปุ่มพุชสตาร์ทจะอยู่ตรงอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่ของนะคะ มีมาให้ครบเลย นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาดูในส่วนของแผ่นเพจกันบ้าง แผ่นเพจตัวนี้นะคะ จะอยู่ตรงด้านข้างนี้เลยนะคะ ด้านข้างในส่วนของประตูของคนขับนะคะ เช็คได้เลยจากศูนย์นิสสันของตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าภายในคันนี้คือกว้างขวางนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ แอร์หลังมีมาให้มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้พร้อมมาพร้อมกับ พรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าปิดเปิดมาให้ได้นะคะ กระจกบานเลื่อนของเขา นะคะ แล้วก็มือจับได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้อีกด้วยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้มาดูในส่วนของยางด้านหลังกันบ้าง ยางด้านหลังยางปี สองพันสิบแปด นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ได้เป็นแม็กสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีสติกเกอร์ Black Edition อยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ กันชนด้านหลังนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะคะ ใส่ของเยอะเลย นะคะ คุณลูกค้ายางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเราใส่ใส่อยู่ตรงด้านหลังตรงด้านท้ายให้นะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถเลย นะคะสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะ คุณลูกค้ามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ โครงสร้างตัว โครงสร้างโครงสรรตัวรถของเขาก็เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลย มีราวบันไดสีดำมีมาให้พร้อมนะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหากระบะสี่ประตูไว้ใช้งานเอาไว้ขนของนะคะขนของกลับบ้านคันนี้แนะนำเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คู่มือต่างๆมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย นะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัว กล้องอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าเอาไว้ขนของช่วงเทศกาลนี้นะคะ คุณลูกค้าคันนี้แนะนำให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ Nissan Navara นะคะ Black Edition สี่ประตู สองจุดห้า อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ แปด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะแบตเตอรี่คือก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟหน้าของแท้ นะคะ คุณลูกค้าชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงานมีมาให้นะคะ ตัวสปริงต่างๆนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆแน่นอนนะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลว น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับใครที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงตัวท็อปผ่อน แปดพัน ขอรายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ มีการตรวจรถให้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ได้เป็นนะคะ Nissan Navara นะคะ สองจุดห้า อี แอล Black Edition สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ประมาณแสนสองนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ